โห นั่นไง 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 เยอะไปเลย เยอะไปเลย เรียบร้อยไปครับ เรียบร้อยไปครับ เสร็จครับผมสองคน เอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไฟสิทธิ์ครับ วนไปหนึ่งรอบ มันมาแล้ว ตัวอะไรวะเนี่ย คูรี วูสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ravana หมูขวานกัน โอ้โห เจ้าช้างน้อยเราครับผมใช้ปืนลูกซองไข่มุก <laughs> เรียกงี้ใช่ไหมวะ ลูกซองไข่มุกสำหรับหมูขวานนะผมอยู่ที่เลเวลสิบสอง Mark สองครับ damage อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ยิงที่ระยะ สามร้อยห้าสิบ เมตร และ reload ตั้ง สิบหก วินาที ถือว่า reload นานนะครับผม แต่ว่าอาวุธประเภทนี้มันจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์สนิมครับผม แล้วก็เป็น crumble เนี่ยจะสามารถลดการฟื้นฟูแถบสีเทาได้ สำหรับโดรนครับผมก็จะใช้โดรน Seeker ครับ และนักบินก็ต้องใช้คนนี้เท่านั้นเลยอนาฟโพครับจะทำให้ Ravana เนี่ยเพิ่มความสามารถได้อีกหนึ่งประจุครับสำหรับความเชี่ยวชาญของ Ravana ที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็น Brawler นะครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปดูกันดีกว่าว่าเจ้า Ravana ที่ใช้มือขวานเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้าง สาย warp สายหลอยสายประชิดตัวเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ใครเนี่ย ใครเนี่ย นั่นไง ยังจะมาแลบแลบมาโดนเราอีกนะ เรียบร้อย โอ้โห เพื่อนเรา อันแน่แน่แน่อันแน่แน่แน่เฮ้ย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  เฮ้ยครับ ได้เสาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย ไปแล้วสิ <laughs> โคตรแรง อืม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  อันแน่ อะไร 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 ใครสิทธิ์อะไร โอ้ย ลบลบลบอุ้ยอุ้ยแพ้ว่ะ แพ้ว่ะ เออนะเราเข้าหลังบ้านแล้ว ว้าว โห นั่นไง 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 เยอะไปเลย เยอะไปเลย เรียบร้อยไปครับ เรียบร้อยไปครับ เสร็จครับผมสองคน เอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไฟสิทธิ์ครับ ว้าว เข้ามาชิดตัวก่อนครับ อ้าว เสร็จเลยเหรอ เฮ้ย รวดเร็ว รวดเร็ว อุ้ยอุ้ยดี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 แอบก่อน แอบก่อน โอเค ใช้กระสุนก่อนครับ นี่ไง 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 ว้าว ว้าว เฮ้ย raptor โดดมาเหรอ โอเคครับผม แอบก่อนจ้า แล้วเราก็หนี บอกเลยว่าต้องหนี โอ้ เสร็จครับ <laughs> หมุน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  เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เอาดิ อันแน่อันแน่ เสร็จเลยแหละเราอะ <laughs> โอ้ย โหดร้ายกับเรามากๆเลย นอ นั่นไงนั่นไงโชว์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 แล้วไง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 เสร็จว่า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  ว้าวโอเคข้างหลังมีจ้าวิวิวิ โอเคครับ เสร็จว่าล่วงดีฮะล่วงดีฮะเอ้ยเอ้ย invader เหรอ ปึ๊บเข้าไปล่วงไปคนหนึ่งไอ้เจ้าเฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราโดนแล้ว นี่ไง โดนดิต้องโดนดิ เฮ้ยขาโดนเจ็บขาเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ อุ้ยโอเคไม่มีใครอยู่ที่เสานะ ไปครับ ชาร์จชาร์จกระสุนชาร์จกระสุนครับ โอเคเฮ้ยโจ๊ก โอ้ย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 เอาเอาเอามาอะไรกันครับผม เดี๋ยวก่อน ไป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 ฝั่งนี้ครับ อิมุกิครับ corner shoot ไป เสร็จว่าเสร็จว่า เออนี่ไงนี่ไง โอ้อิมุกิครับเสร็จไปก่อนเลยเสร็จไปก่อน <laughs> อุ้ย โอ้โหเติมเลยว่ะ โอ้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 ปืนแดงด้วยอ่ะ ไปครับ ลุยกันวู้ฮู้ อะโชอะโชเราหลบโอ้โหเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วม่อน เรียบร้อยครับ นี่ไงนี่ไงตัวนี้ครับดักครับเฮ้ยแหลก โอ้โห เสร็จเลยเสร็จเลยไปแล้ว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 เร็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 ว โอ้ย จัดมาจัดมาอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบโอ้โห ศัตรูโหดมากครับโหดโหดโหดแท้ เฮ้ยปืนโค้งว่ะ เดี๋ยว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  เราจะต้อง ไปครับ ไปหาโจ๊กดีกว่า ว้าว นี่ไงนี่ไงเสร็จ โว้เฮ้ยไอ้นี่ก็โจ๊กเสร็จเลย <laughs> เฮ้ยแรงดีแรงดีครับ โว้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 อย่าแหลกดิอย่าแหลกดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหมใช้ปืนใช้ไอคิวรินด้วยนะ เอาไป โอ้โห มันแรงขนาดนี้ ปืนนี้มันเริ่มได้ง่ายขึ้นเว้ย แต่จริงมันแรงเกินไปแรงจนแบบน่าสงสัยว่าต้องโดน nerf เดินเร็ววัน <laughs> จัดไปครับ โว้วเสร็จดิร่วงมายังอีก มามามาเฮ้ยเฮ้ยมันโดดข้ามฝั่ง <laughs> เฮ้ยดักครับ อยู่เลือดก่อน โอ้ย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 อ๋อมีไอตัวโจ๊กอยู่มีร่างโจ๊กอยู่ แน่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 เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย ดักเหรอ ไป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  สลัดทุกอย่างออกไปครับ คือดีตรงที่มันแบบสามารถไอ้นี่ได้อะ เวลาใช้ skill แล้วมันก็เคลียร์ทุกอย่างที่เป็นเชิงลบได้หมดอะ เออเฮ้ยเราบุกขนาดนี้เลยเนี่ย แน่แน่ มาลงมาล็อกมาลงมาล็อก ดักมาดักมา โอ้ยโอ้ยเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วอยู่กันเยอะไปแล้ว โอ้โหดักเลือดเต็มอ่ะท้อใจปะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ห้าต่อสองเว้ย เฮ้ยเพื่อนเรามันยิงแรงไปปะวะ นี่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 ครับนี่ครับนี่ครับ ตัวอะไรเอ่ยคอนดอร์ครับเฮ้ยดักอยู่นี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาไปเอาไป นี่คอนดอร์ครับ โอ้โหหมีมาจ้า เราทำอะไรวะเนี่ย reload ย่าง reload แล้ว reload แล้ว reload แล้ว ยิงตูดหมี <laughs> เฮ้ยดูดิเข้าบึ๊บบึ๊บเลยนั่นไง อาโชเฮ้ยดักอยู่ด้วยดักอยู่ด้วยครับ เสร็จกัน อ้าวคือใจคอก็จะเอาไปเสาเดียวกันเลย <laughs> สามสี่คนเนี่ย แหมไม่มาเสานี้ก็บ้างเลยแน่ แน่ เฮ้ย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 ตัวอะไรตัวแรปเตอร์ครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ว้าว ลิงครับอือหือ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่เอาใหญ่เอาใหญ่นะฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมขอตามลิงก์ไปดีกว่า เฮ้ยแดดแดดแดดครับ อือหือ ปืนแตกเลยอ่ะ ไปครับเข้าไปชิดนี่ดีกว่า ว้าวว้าวติดล้าไปดิติดล้าไปดิ โอเค ไม่นะเออจ้าโอ้โหเฮ้ยสกอร์เปียนครับ อันแน่เดี๋ยวต้องกลับแหละ เสร็จไม่ไม่ทันได้กลับอ่ะ แล้วแล้วเหลือสองปืนด้วยนะ อะไรใครยิงวะ เร เฮ้ยอะไรวะเนี่ย พาสไฟเดอร์ใช้ปืนอะไรวะเนี่ย โอเคครับผม ติด last stand แล้วครับ เฮ้ยฝั่งนู้นเขาคนไม่ครบเหรอ ไปไปไปสองปืนก็ได้ <laughs> โอ้โห แต่ว่าก็ยังมีความเร็วอยู่ครับ ติด last stand ก่อน โอเค เฮ้ย ดัก นั่นไง นั่นไง แตกครับ โล่หมดเหรอ ว้าว assist ครับ เฮ้ย ดักว่ะ แล้วเลือกเลยแค่นี้จะพอกินไหมเนี่ย นั่นไง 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 หายตัวก่อนครับ อือหือ ลุยครับ ไป หลบหลบเข้ามาก่อน หลบเข้ามาก่อน นั่นแหละ อาจจะมาอิมุกิครับ โอเค จัดมาดิ จัดมาดิ นี่ไงแหมเรามีตาทิพย์กันทั่วหน้า <laughs> เสร็จครับผม เฮ้ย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 อะไร มาทำอะไร แหม มายุกยิกยุกยิกอยู่นั่นน่ะ ไปครับผม เข้าเสากลางกันดีกว่า แรไปครับ ลุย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  มา แพ้เหรอ แพ้เหรอ ต้อง phase shift ดิ phase shift ดิ เราจะมา เสากลางเสร็จแล้วเราไปเสาริมครับ ไป ลุย ตุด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 อุ้ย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 คอนดอร์เหรอ โอ้ยโอ้ย คอนดอร์ไอคอนดอร์ฮิวก่อนฮิวก่อน แหมไป เสาริมได้แล้วครับเข้าเสากลางต่อ มีไอแพะตัวเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสร็จวะเสร็จวะ ฉับเข้ามาครับ อีกทีเด้เออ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 ต้องโดนต้องเอ้ยฮิวเลือดฮิวเลือด อ่ารู้สึกอุ่นใจเดี๋ยวเรารอชาร์จ skill แป๊บหนึ่งเฮ้ยมาแล้วว่ะ ไปครับลุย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  raptor กับ raptor ดิ แน่แน่แน่ โอ้โหเข้าเนื้อเยอะว่ะ อือหือ เรียบร้อย assist ครับ ว้าวว้าว ตัวแบนเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแอบซะตัวแบนแล้วนะเนี่ย โอเคหมอหมอจ๊ะ เราฮิวเลือดเองก็ได้วะ หมอเราอยู่ตรงกลาง <laughs> หมอเราโดนแล้วโอ้ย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  มีคอนดอร์ครับ มา อย่าแหลกซีอย่าแหลกซี ลงมาครับลงมาครับปึ๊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 บอัดเข้าไปอัดเข้าไป เฮ้ย แฟร์ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เหรอไอ้นี่โอ้โห เยอะจัดเลย โอ้โห ปืนแตกเลยอ่ะ วิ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 ตัวอะไรซิ่งมาเลย ซิ่งมาเชียว อันนั้นนั่นนั่นนั่นโอ้โห เห็นดิเห็นดิโอ้ยปืนอุ้ยอุ้ยอุ้ยแอบแอบแอบอือหือนั่นไงแบ็คเรลเล่ครับ เสร็จกัน เยอะไป เฮ้ยเอาเสาตัวนี้ด้วยก็ได้ จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยานแม่นะ โอ้ไม่ได้แอมล็อกนั่นไงแหม อยู่กันตั้งเยอะแยะเอ๊ะหรือว่าเราอยู่คนแรกเนอะ ไปครับลองดู เฮ้ยแพ้ว่ะแพ้ว่ะ อันแน่เฮ้ยเอาจริงดิ โว้ แหมใจคอใจคอเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ <laughs> อุ้ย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 หิวเลือดก่อน เรียบร้อยไปเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนตัวอะไรวะเฮ้ยมีตาทิพย์ด้วยว่ะเฮ้ยมันหายตัวอยู่ ตัวอะไรฮัลโหล นี่ไงเพื่อนเราเพียบอะเพื่อนเราเพียบอะ โอ้ยเราเวนเจอร์ครับสจเสียใจด้วยไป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 เฮ้ยสกายรอสเหรอ ใช่ไหมตัวข้างล่างนี้อะไรข้างบนนี้สกายรอสดิ โอเคครับ เราซ่าอีกแล้ว โว้ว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  เยอะไปเยอะไป เสร็จป่ะเฮ้ยยังอีกเหรอเออเรียบร้อยไปเอ้ยอุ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 ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ น้องเมน <laughs> อุ้ยอุ้ยนั่นไง โอ้โห เฮ้ยเพื่อนเราโดนแล้วว่ะเพื่อนเราโดนแล้วว่ะ นั่นไงครับนั่นไงครับ จัดไปครับให้โจ๊ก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 เสร็จเลยเสร็จเลย เสร็จว่าแหมอีกติ่งหนึ่ง ว้าว เอาไปก่อนเอาไปก่อนโจ๊กนะอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ no sir เสร็จ แอบครับแอบแอบแอบ โอ้ <laughs> รอด วนไปหนึ่งวนไปหนึ่งรอบมันมาแล้วตัวอะไรวะเนี่ย คูรี วู เอาจริงดิเดี๋ยวก่อนนะฮิวเลือดก่อน อ๋อชื่นใจขยับขึ้นมาเร็วลูกเลือดเนี่ยเลือดเนี่ยนี่สกายรอสครับ โอเคครับไป โอ้ยขาเจ็บ น่าสงสาร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเสากลางไม่เข้าเลยเข้าไม่ได้อ่ะ โอเคเพื่อนเราน่าจะจัดการได้ครับ ไปมาละจะมาละอุ้ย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 ดักว่ะดักว่ะ ตัวนี้ครับ ว้าวว้าวว้าวแน่แน่ฮันแน่ ตัวอะไร raptor เหรอ raptor เหรอ ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยดักมาอีกตัวหนึ่ง โอ้ยโดนล็อก เสร็จกันล่วงเลย กลับมาลงจอแล้วครับผม มันก็พอเล่นได้ <laughs> คือเอาจริงอ่ะ มันเป็นปืนกลางสามอันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดดวลกับเจ้าโจ๊กเว้ย เจ้าโจ๊กมันเป็นปืนใหญ่สองเล็กหนึ่งและปืนมันโคตรแรงหายตัวได้นานกว่าสำหรับเจ้าลาวนาเนี่ยอ่ะผมอาจจะใช้เป็นเจ้าฮิวเลือด คือเอาจริงตอนแรกผมใช้ Phase Shift เหมือนกัน แต่ว่าพอเฮ้ยเราอยากจะฮิวเลือดไม่มีอะไรให้ฮิวเลือด ผมก็เลยลองใช้ฮิวเลือด แต่พอใช้ฮิวเลือดแล้วโจ๊กมันหายตัวโคตรนาน แล้วคือพอมันโผล่มาจังหวะอันไหนก็ไม่รู้อ่ะ คือก่อนที่มันจะแบบ phase shift จริงๆใช่ไหมมันจะยิงได้ก่อนแล้วเหมือนเจ้าลาวนานี่แหละ พอมันจะหมด skill อ่ะมันสามารถยิงก่อนได้ประมาณครึ่งวินาทีครับผมจังหวะนั้นน่ะ คือเราก็เดี้ยงเลย ลาวนาหายตัวไม่ทัน โจ๊กมาปุ๊บยิงทีเดียว <laughs> ลาวนาหายไปจากแผนที่ ว้าวว้าวแต่ถือว่าลาวนาเป็นหุ่นที่ อาจจะเล่นแบบยื้อไม่ได้มากครับผม เราอาจจะแบบเฮ้ยยิงยิงยิงหาจังหวะยิง phase shift ใช้ skill วิ่งหนีออกมาอะไรอย่างนี้จะดีกว่าที่แบบใช้ skill เพื่อที่จะบุกไปประชิดตัว คือคือศัตรูตัวอื่นมันก็สามารถ phase shift ได้ใช่ไหมล่ะ เออแล้วพอแบบเราจะต้องเก็บ skill ให้ครบทั้งสามเม็ดเว้ยถึงจะลุยเข้าไปได้แบบมั่นใจหน่อย อันนึงบุกเข้าไป อันนึงเอาไว้หลบ อีกอันนึงเอาไว้หนีสามเม็ดครบเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเม็ดเดียวนี่เฮ้ยอย่าเสี่ยงเข้าไปดีกว่า ถ้าเกิดไม่แข็งจริงหรือว่าศัตรู เออเออจริงๆอ่ะมันถึงจะจัดการได้ครับผมเพื่อนนะแล้วเพื่อนล่ะครับตอนนี้ยังใช้ลาวนาอยู่หรือเปล่าและใช้กับอาวุธอะไรก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและลาวนาขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล